สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวเปียกคือเก่าครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนแลงนะพี่น้องครับ ทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งทงไฮ่ทงนายามแล้งพี่น้องฝนบ่ตก แล้งคือเก่า <laughs> อ่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้ เอ่อเนื้อมาจุพี่น้องแต่ว่าเป็น เนื้อขาลายพี่น้องนี่นี่ครับมันจะเป็นลายๆจังซี่ครับพี่น้องนี่นี่ นี่ครับผมจะเอามาลองมาจุเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดแต่ว่าส่วนนี้เนาะเฮาเอาไปจิ้มจุ่มหรือว่าเอาไปไปลวกพี่น้องโอ้พอยครับ นี่ครับ อ่ะพี่น้องโอ้ จวดคือเก่า จวดคือเก่าครับพี่น้อง พอกินเนื้อแซ่บครับ โอ้ยน้ำปะตองคือกันละ โอ้ แก้วกับ นุ่นพี่น้อง เฮ็ด บุคคลนะครับเพื่อสด อืม ของเขา โอ้หนึ่งไม่ไม่ฮ้อนๆเลยครับ มามาครับพี่น้องอยู่ทงไฮ่ทงนาหรอมื้อนี้มื้อนี้ครับ อืม ผักกับบ่หลายนะพี่น้อง มีโหระพา ผักกาดขาวหอมป้อม อืม เออ เขาท่าอยู่นี่พี่น้องครับ แต่ว่า มันอยู่ส่วนหน้าขาหลังหรือขาหน้าเท่านั้นแหละครับดูเนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นขาหน้าเพราะว่าขาหลังนี่มันจะเป็นลายเป็นวงเป็นวงนะพี่น้อง โอ้ไอ้นั่นหยาบอยู่เด้อแต่ว่าถือน้ำห้อนนี่ พลอยดีเป็นยังครับ ปาดมาเรียบร้อยพี่น้อง เป็นแผ่นเป็นแผ่นงามดีมันยัง อืม เดี๋ยวมาละมานำ อืม บู ขมคักพี่น้อง <laughs> ขมแบบตายเบ้าเรื่องตัวนี้ เนื้องามดีครับแดงดีอยู่ อืม เงียบดีครับพี่น้อง อยู่ในบ้านท้อแต่มันเสียงหยัง เฮ็ดบ่ค่อยอยากได้นะครับ คนเจ้าเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะ <laughs> กัดเป็นหน่วยกับเผ็ดพี่น้องบักพริกก็ได้ <laughs> โอ้โห สองบ่ได้พี่น้อง <laughs> ลมเย็นดีครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามันลมลวง อืม มันก็บ่ได้ถือว่าหยาบคักนี่พี่น้องพออยู่ ตัวนี้มันจะเป็น ผมว่าเป็นขาหน้าเนาะ ขาหลังนี่มันจะออก เป็นวงวง มันจะเป็นเส้นวงวงเป็นวงเป็นวงแล้วครับเพราะว่าเขาปาดมาแบบนี้ ตัวนั้นนะโหถือน้ำห้อนนี่พลอยเร็วอ่อนครับ พลอยดี อืม ยำไปยำมาเกือบยำลิ้นเจ้าของพี่น้อง <laughs> อืมสุดยอด ในใจผมว่ามันสิหยาบเด้ตัวนี้ครับ แต่ว่าเอามาจุมึงนี่โอ้พออยู่พี่น้องครับ ลองมึงเด้อ ถ้าว่าผมบอกเป็นครับทดต้องทดลองเบิ่งครับพี่น้องอย่าให้ไปตัวได้ครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องครับ มากกะ กดไลค์กดแชร์นะครับ อ่ามื้อนี้บ่าวเปียกกะขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ